สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ background loop นะผม ซึ่งโปรแกรมที่เราจะทำนั้นก็คือ Adobe After Effects นะผม ซึ่งวิธีการทำนี่ช่างง่ายซะเหลือเกินนะผม มาผมจะพาทุกคนไปทำกันนะครับผม ขั้นแรกนะผมให้ new project มานะผม new composition ครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะผมตั้งชื่อ ผมจะตั้งชื่อว่า BG Loop นะครับ แล้วก็มา custom preset ตรงนี้ก็ผมตั้งเป็น custom นะผม ความสูง width ก็อันนี้จะเป็นอัตราส่วน 16:9 นะผมเป็น Full HD นั่นเองนะผมก็ต่อมานะผม Pixel อันนี้ก็ปกตินะผมก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แต่ frame rate นี่แล้วแต่คนจะชอบนะผมผมชอบ 60 frame rate ผมก็ตั้ง 60 frame rate นะ ใครที่อยากได้ต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็ตั้งเอานะผม ส่วนต่อมาที่เราต้องมาดูเลยก็คือ duration นะผม ที่แรกมันจะเป็น 20 ให้เราตั้งเป็นก่อนเราจะไปตั้งนะผม20 อันนี้ก็คือ 20 วินะผม คือเป็น 20 วิอยู่ตอนนี้ เราต้องการแค่ 2 วิก็พิมพ์ไปครับ 200 ต่อมา background color นะผม ช่องของผมเนี่ยใช้เป็นสีเขียวนะครับผม ผมก็จะเอาเป็นสีเขียวนะครับ โอเค สีเขียวออกโทนๆแบบเย็นๆนิดนึง โอเค แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ผมได้มาแล้วนะผมตอนนี้ ผมก็จะเพิ่มเส้นไปนะผม โดยการเพิ่มเส้นเราต้องกด G นะผม ก็คือ Pen Tool นั่นเอง ใช้เครื่องมือ Pen Tool นะผม ก็คลิกตรงนี้นะผม ตรงจุดตรงนี้แล้วก็ให้มันพาดไปกับวิดีโอเลยครับ นี่นะครับผมพาดไปแล้วนะผม ส่วน stroke ตรงนี้เราก็ตั้งได้นะผมในที่นี้ผมจะเอาเป็นสีไหนดีทุกคน ผมจะเอาเป็นสีดำนะครับ ออกดำๆนะครับดำไปเลยนะ โอเค ส่วนขนาดผมใช้ 35 นะผม ต่อมาให้เรามา add นะผม add repeater นะผม add ไปนะผม มันจะเพิ่มเส้นขึ้นมานะครับ แล้วผมก็จะไปที่ repeater นะผม แล้วก็ตรงนี้ผมจะเพิ่มเส้นไปประมาณ 50 เส้นนะครับ โอเค ผมจะเพิ่มไป 50 เส้นปุ๊บ อย่างนี้นะผม สังเกตว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่เต็มจอใช่ไหม ผมก็จะใช้เครื่องมือ Pen Tool นะผม โดยการลากเส้นให้มันแบบมีความยาวกว้างกว่านี้นะผม มีความกว้าง มีความยาวกว่านี้นะผม โดยที่ผมจะ ดึงมันลงมาข้างล่างครับ ดึงลงมาข้างล่างอย่างนี้ หน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผม โอเค ต่อมาผมก็จะเลื่อนไอ้ตรงนี้นะผมไปตรงนี้อีกนะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็ได้แล้วนะผม ตอนนี้เต็มจอแล้ว แต่เราจะให้มันเป็น loop ยังไงนะครับผม ก็วิธีการทำง่ายๆนะผม ก็มาที่ ตรง shape ตรงนี้นะผม กดตัว P ไปครับ position นะครับ ก่อนหน้านั้นเราต้องกด Ctrl R นะผม แล้วก็เพิ่มไม้บรรทัดมาผมวัดตรงไหนก็ได้นะผม ตรงไหนก็ได้ในนี้ ส่วนผมจะเอาตรงเริ่มต้นนะผม ให้มันแบบอยู่ตรงนี้นะผม ให้มันอยู่ตรงหัวเส้นนะผม ตรงขอบเส้นเลยนะผม โอเค แล้วผมก็จะกดนาฬิกาตรง position นะผม กดนาฬิกาตรง position แล้วผมก็จะเลื่อนไปจนสุด 2 วิเลยนะ แล้วผมก็จะ เลื่อน position เนี่ยอันซ้ายสุดนะผมให้มันข้ามมา1เส้นแล้วก็มาที่เส้นที่2แล้วก็เป็นแบบตรงนี้นะผมตรงนี้นะครับตรงแบบให้มันชนกับเส้นพอดีนะครับผมโอเคพอเราทำอย่างนี้แล้วเรามาเปิดดูครับมันก็จะเป็น background loop อย่างนี้นะผมเรื่อยๆเลยนะ แต่มันแค่2วิที่ผมจำไว้นะผมแล้วก็มาX render กันเลย Ctrl M นะผมแล้วก็มาตั้งค่า output ในที่นี้ผมจะเอาเป็น quick time นะผมโอเค quick time แล้วก็กดโอเคนะผมมาตั้งค่าตรง output to ก็คือจะให้มัน render จะให้มันเซฟไปที่ไหนผมเอาเซฟไปตรงนี้แล้วกันแล้วก็ render ไปนะครับรอสักครู่นะผม รอจนมันเสร็จนะครับมันก็จะเข้ามาที่ตรงที่เราเซฟไว้ก่อนนะครับ เข้ามาตรงที่เราเซฟไว้อยู่ตรงไหนวะตรงวิดีโอ finish นะครับโอเคเราได้อย่างนี้แล้วนะผมก็จะ new composition นะครับกด new composition มา ผมจะตั้งว่า outro นะครับผม outro แล้วก็ปรับเวลาเนี่ยเป็น 2,000 นะผมก็คือ 20 วินะครับก็โอเคไป นะผมต่อมาผมก็จะลากตัวนี้มานะผม background loop ที่เราทำเสร็จแล้วนะผมลงมาที่ timeline นะครับผมมันก็จะได้แค่ 2 วิใช่ไหม แต่วิธีแก้นะผมวิธีแก้ให้เราคลิกขวาตรงที่ BG Loop นะครับผมที่เรา render มาที่เราลากมาตรงนี้คลิกขวาไปครับแล้วก็มาที่ Interpret Footage นะผมมาที่ Main นะผมแล้วก็มาดูที่ Loop Time เราจะให้มัน loop กี่ครั้งในที่นี้ผมจะเอาแค่ 20 วิผมจะเอา 10 ครั้ง 10คูณ2เป็น 20 นะครับโอเคแล้วเรามาดูตรงนี้ครับผมดูตรงนี้อันเดิมมันจะแค่แบบสั้นๆนะผมนะแต่ให้เราแบบลากออกไปอีกนะครับ ให้เราลากมันออกไปนะผมให้ครบ 20 วิมันก็จะได้ นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขอกด Ctrl Z เราลองลบตรงนี้ออกดูนะครับผมปึ๊บเมื่อกี้เราตั้งเป็น 20 วิแล้วจะไหมให้มันลูป10 ครั้งแล้วเราก็ลากลงมาใหม่ครับ นี่มันก็จะได้นะครับเห็นไหม พอเราทำอย่างนี้แล้วเราก็กด Ctrl M render ไปเลย นะครับผม Quick Time โอเค ปึ๊บแล้วก็ outro นะครับผม save ไป render ครับ20 วิก็ render แป๊บหนึ่งนะผมพอเรา render เสร็จเราก็จะรอดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ผม render เสร็จแล้วนะผมก็จะมาเปิดดูตรงนี้นะผมนี่เลยตรง outro นะครับ มันอาจจะเปิดดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบ .mou นะผม ให้เราลากลงมาตรงนี้ดูก็ได้นะครับผมนะมาดูในโปรแกรมก็ได้นะครับนี่เลยเห็นไหมก็จะเป็นลื่นๆอย่างนี้แต่มันเป็นไฟล์อย่างนี้แล้วก็ไปแปลงไฟล์โดยการเอาไปใส่ Premiere Pro แล้วก็ render ออกมานะผม มีแค่นี้นะผมถ้าใครชอบแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้นะผมหรือชอบมากๆนะผมก็อย่าลืมกดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ